สวัสดีค่ะร้านรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปการใช้งานเบื้องต้นให้กับลูกค้าได้ดูนะคะคันนี้ก็จะเป็นล้อคู่เล็กนะคะ KUBOTA CT35 นะคะ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นล้อเดียวนะคะ แต่ว่าเขาใส่มาเป็นล้อคู่ร่องแคบให้นะคะน้ำมันเครื่องจะเป็นเบอร์ 40 ค่ะ
กว้างได้โดยที่สลักไว้นะ
มันสามารถกลับล้อได้กว้างได้นะคะ แต่ว่าเอาสลักไว้ข้างในนะคะ ก็คือเอากลับล้อไว้ได้ค่ะน้ำมันเครื่องเบอร์ 40 ค่ะ แล้วก็น้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์95 นะคะ จะไม่แนะนำ91 ค่ะ แล้วก็ในนี้นะคะ อย่าปล่อยให้น้ำมันเครื่องแห้งนะคะ แล้วก็พวกฝุ่นกองในนี้ก็จะมีกองแห้ง แล้วก็กองเปียกนะคะ กองเปียกก็จะเป็นน้ำมันตัวเดียวกับน้ำมันเครื่องเลยค่ะ เบอร์ 40 นะคะ ถ้าลูกค้าใช้งานทุกวันแนะนำให้ลูกค้าดูทุกวันได้ยิ่งดีเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องยนต์จะได้ไม่พังนะคะ คันนี้ก็จะเป็น เครื่องยนต์ OHV ตัวใหม่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะติ๊กน้ำมันเครื่องไว้ให้นะคะ ว่า ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวเติมตัวดูค่ะ แล้วก็ตัวถ่ายค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่เราจะติ๊กไว้ให้นะคะ ด้วยปากกาสีแดงค่ะ ส่วนน้ำมันเกียร์กับโรตารี่จะเป็นช่องเดียวกันเลยนะคะ จะเป็นเบอร์ 90 ค่ะ นี่จะเป็นตัวเติมค่ะ แล้วก็ตัวดูนะคะ นี่ตัวดูนะคะ นี่จะมีลูกศรบอก แล้วก็ตัวถ่ายอยู่ข้างล่างค่ะ นี่คือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกของการติดเครื่องกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เปิดสวิตช์ค่ะ เปิดก๊อกน้ำมันนะคะ แล้วก็โช้คค่ะ กระตุกได้เลยค่ะ เวลากระตุกนะคะ ดึงเชือกให้ตึงมือนะคะ ถ้ารถติดแล้วแบบนี้ให้เราดันโช้คกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องโช้คทิ้งไว้นะคะ ระบบนะคะก็จะเป็น1เกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอยหลังนะคะ คันนี้สามารถสาดดินเดินหน้าได้เลยนะคะ นี่จะเป็นเดินหน้าตัวเปล่านะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เราบีบอยู่ก็จะเป็นคลัตช์นะคะ หรือว่าลูกเตะสายพานค่ะ ถ้าเราบีบไว้แบบนี้รถก็จะหยุดค่ะ ตรงนี้จะเป็นเดินหน้าค่ะ แล้วก็ถอยหลัง1นะคะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นถอยหลัง2ค่ะ ยิ่งเร่งเครื่องก็จะยิ่งเร็วนะคะ อันนี้เราไม่ค่อยได้เร่งเครื่องนะคะ ปีกก็เวลาสาดดินลูกค้าก็เปิดปีกแบบนี้ได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นพรวนดินนะคะ ถ้าเราตบมาด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น สาดดินค่ะ ใบเขาก็จะย้อนทางนะคะ แต่ว่าต้องกลับใบด้วยนะคะ เอาซ้ายใส่ขวาขวาใส่ซ้ายนะคะ ก็จะมีสลักแล้วก็ปิ้นล็อกนะคะ ลูกค้าก็ถอดแล้วก็สลับใส่อีกข้างนึงได้เลยค่ะ หรือจะหมุนหรือว่าลูกค้าจะหมุนแฮนด์ก็ได้นะคะ หมุนแฮนด์สาดก็คือเราไม่ต้องกลับใบนะคะ นี่เราก็สาดในลักษณะแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วแต่ความถนัดของลูกค้าได้เลยนะคะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ก็สีเดิมๆนะคะ ทางร้านไม่ได้ทำสีนะคะ ก่อนเลิกใช้งานให้ลูกค้าปิดก๊อกน้ำมันด้วยนะคะ เดี๋ยวไปถึงลูกค้าเราก็จะปิดก๊อกน้ำมันไว้ค่ะ ลักษณะแบบนี้คือเปิดไว้นะคะ ถ้าปิดก็จะขวางไว้นะคะ ถ้าไปถึงลูกค้าเราจะปิดไว้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปการใช้งานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ